สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์วันที่ 7 ตุลาครับ ปี 66 มาดูไม้เซลฟี่ที่เราสั่งซื้อจาก Lazada ผมไม่ค่อยได้ใช้นะคุณผู้ชม มันมี gimbal นะครับ ผมไปหากล่องแล้วไม่เจอครับ กล่องเก่าครับนี่ครับ นี่จะเป็นวัสดุอุปกรณ์เทคโนโลยีที่เราเคยใช้มานะครับนี่ดูหน้าตาครับ หน้าตากันแบบนี้ครับคุณผู้ชมดูครับ <laughs> เยอะเลยครับ เดี๋ยวจะคงจะเลือกแล้วก็เอาไปทิ้งเพราะว่ามันเป็นกล่องพวกนี้ครับ มีหัวพงหัวนี่ครับ ผมใช้มาหลายรุ่นนะครับ นี่หัวเว่ยก็พังไปแล้วครับ ซื้อมาก็ใช้งานพังไปแล้วครับ สมัยก่อนเราไม่ค่อยมีความรู้เรื่องเทคโนโลยีเท่าไหร่นะครับ ออกมาแล้วก็ซื้อครับตอนหลังเรารู้แล้วครับเวลาเราซื้อมือถือเราต้องซื้อที่มีแรมมากๆนะครับแรมเยอะๆอาจสมัยนี้น่าจะเป็นแรม8นะครับเราไม่ต้องมองก็ได้ครับไปดูที่แรมเอาครับ ถ้าแรม8นี่ก็ถือว่าเวอร์ชั่นจะดีขึ้นนะครับ เวลาเราใช้งานโหลดพวกวิดีโอนี่เขาจะรวดเร็วและมีความไวนะครับ นี่กันเลยนี่ครับ ดูครับเทคโนโลยี อันนี้ก็จะมีนี่มือถือรุ่นนี้ครับดูครับ อันนี้จะเป็นของอะไรไม่รู้เนี่ยยี่ห้ออะไรไม่รู้เนี่ยไอโมบายนะครับเนี่ยแล้วก็นี่เป็นกดปุ่มแบบนี้ครับนี่กดปุ่ม แล้วก็เดี๋ยวต้องเลือกดูเก็บไว้เป็นที่ระลึก อันนี้ก็จะเป็นโนเกียเนี่ยโนเกียกดปุ่มนี่ครับ อันนี้คงจะเป็นมีภาพถ่ายสมัยนะถือว่าเท่นะครับเนี่ยโนเกียนี่ถือว่าเท่แล้วก็มีรุ่นมาใหม่ๆหนึ่งเป็นรุ่นอะไรเนี่ยนี่ DTAC อันนี้ดีของ DTAC นี่ครับสมัยก่อนก็ถือว่าได้ถ้ามีใครมีรุ่นแบบนี้ถือว่าเท่นะครับนี่กล้องถ่ายรูปถือว่าเท่มากนะครับท่านผู้ชม <laughs> สุดยอดแล้วสมัยก่อนนะครับก็เก็บไปดูเล่นครับ เป็นที่ระลึก อันนี้ไม่เก็บแล้วครับ เดี๋ยวต้องเลือกดูแล้วก็จะถ้าทิ้งได้ก็จะทิ้งนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันไม่ใช่ไม่ได้แล้วนะครับ มันเกะกะรกตู้ครับ เรามาดูจากตัวนี้ครับ ดู gimbal นี่ครับ มันดูไงใส่ยังไงนะเดี๋ยวลองดูนะลองดูโทรศัพท์เอาใส่โทรศัพท์ก่อนนะ ผมไม่ค่อยได้ใช้หรอกครับว่าส่วนมากก็จะเป็นใช้ไม้เซลฟี่ธรรมดานะครับเอาลองจับดูเนาะจับให้ตรงกลางครับคุณผู้ชม แล้วก็เขาก็จะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้คุณผู้ชม ชัดมันมีแบตเตอรี่ตรงนี้นะครับ ถ้าแบตเตอรี่เสียพังก็ ใช้ได้อยู่ใช้แบบไหนก็ใช้วิธี ล็อกธรรมดาครับมันจะมีปุ่มล็อกธรรมดาแบบนี้นี่ปุ่มล็อกธรรมดาหมายถึงว่า ล็อกเหมือนไม้เซลฟี่ธรรมดานะครับ อันนี้เขาก็ตั้งขาได้นะครับ เดี๋ยวก่อนนะ ไอ้เจ้ารีโมทนี่น่าจะเป็นพวกบลูทูธยังไม่ได้ลองเล่นเลยครับว่ามันผมไม่ค่อยจำเป็นได้เล่นนะน่าจะเป็นบลูทูธนะ นี่ออกมามันเป็นแบบนี้นะเห็นไหมฮะนี่ เป็นถ่ายรูปถ่ายแล้วน่าจะเป็นบลูทูธแต่จะ มันก็ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าผม ส่วนมากผมเวลาถ่ายรูปผมก็มากดตรงนี้เอาตั้งเวลาเอานะครับงั้นมันง่ายกว่าครับ แบบนี้ก็ตั้งครั้งตั้งบลูทูธเสียเวลาครับ อันนี้ มันตั้งได้นะ ผมแกะไม่ได้มันแกะยังไงนะ อย่างนี้ได้ครับนี่ ก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกครับคุณผู้ชมมันตั้งโต๊ะ คอมันยาวเนี่ย ถ้าคอมันยาวเดี๋ยวมันก็ล้มเนี่ยครับ มันก็ไม่ได้เท่าไหร่ครับ ตั้งโต๊ะทำไมตั้งโต๊ะผมก็ไม่ค่อยได้ทำ นี่ก็เขาให้แถมมาก็ว่ากันไป ราคาก็ประมาณ700เนี่ย750 บาทประมาณนี้เดี๋ยวลองมาดู มันมีไฟนี่ด้วยนี่ไฟตรงนี้นี่ชมนี่ กดตรงนี้นะครับชาร์จไฟสองที่ชาร์จไฟตรงนี้ ส่องสว่างกลางคืนอ๋อ กดตรงนี้มันจะมีไฟหลายระดับนะ มีระดับไหนบ้างเดี๋ยวผมลองกดดูก่อนนะกดตรงนี้นะ ไฟสีส้ม ไฟสีอะไรนี่สว่างขึ้นมาหน่อยนี่สีแสดๆนี่มาหน่อย เอาไว้ใช้ถ่ายภาพกลางคืนแต่ถามระยะไกลไม่ไกลผมว่านะเต็มที่กัน1 เมตรประมาณนั้นแหละไม่สว่างเท่าไหร่นะ ไอ้ตัวนี้เป็นไฟอ่ะปิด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 นะปิด ไอ้จุดที่จะเล่นก็มาเล่นตรงนี้นี่ครับ นี่ก็ดูนะ ดูก่อนนะ เปิดตรงนี้เนาะ เปิดตรงนี้ ดูกับหัวกลับด้านอะไรหรือเปล่าไม่รู้นะ เอาวางไง เปิดละ ไหน ยังไม่ได้เปิด <laughs> กดแช่ไว้1 2 3ใช้ได้ ขาทางนี้ เดี๋ยวเราจะมาล็อก แบบนี้ ล็อกก่อน ล็อกฝนจะมาอีกแล้วคุณผู้ชมแม้ผมจะทำงานมาอะไรฝนจะตกทักทีครับดูครับดู นี่งานช่างผมยังไม่ได้ทำเลยครับอันนี้มาทำความสะอาด พวกพัดลมเนี่ยดูครับนี่ตั้งอยู่นี่เยอะแยะหมดแล้วพัดลมครับนี่หลังนี่3ตัวนะครับนี่ทำความสะอาดวันนี้ก็ ถือว่าขอหยุด งานสักวันนะครับ ส่วนมากก็จะเข้าสวนยางคุณผู้ชม มาดูตรงนี้ครับ เราล็อกแล้วทางนี้เราก็จะเปิดล็อกตรงนี้เนาะ ให้เขาทำงานเอา ได้อยู่ได้อยู่ เดี๋ยวผมจะถ่ายทำวิดีโอดูนะ อันนี้เป็นภาพถ่ายรูปถ่ายรูป ถ้าเกิดถ่ายรูปเดี๋ยวส่วนมากผมจะมากดตรงนี้เอานะ กดตรงนี้เอาแล้วก็มาตั้งเวลาอันนี้มันเป็นของยี่ห้อ โทรศัพท์ที่ผมใช้ถ่ายทำไม่เป็นยี่ห้อของ Redmi นะครับ Redmi ราคาก็ เขามีของแถมเยอะแยะครับ 5,000 กับ 200และของแถมเยอะหมดแล้วเยอะแยะมีทั้งบลูทูธอะไรหมดแล้วแล้วก็ เราซื้อหน้าฝนแล้วก็เขาก็มีร่มให้ด้วยครับ มี small talk ของแถมเยอะ ของแถมราคาก็บวกแล้วก็ประมาณเกือบ 1,500 เอา 1,500 มาลบ 5,200 ก็เหลือไม่เท่าไหร่ <laughs> อันนี้ครับดูคุณผู้ชมอันนี้ผมจะมากดตรงนี้เอานี่ของ Redmi นะครับมากดตั้งเวลาตรงนี้เอา ตั้งเวลาเท่าไหร่เดี๋ยวกันนะ นี่ตั้งนี่ไม่ใช่ตั้งเวลา ถ่ายรูปตั้งเวลาตรงนี้ ตั้งเวลานี้ทำไมไม่ขึ้นนะเลข ปกติมันขึ้นนะคุณผู้ชม ขึ้น3เลขตัวเลขเอ๊ะทำไมเป็นอย่างนี้ วันนี้แปลกประหลาดเลย มันจะขึ้นนะฮะ วันนี้ไม่ขึ้นเลยไปต้องหน้ากล้องแบบนี้มั้งถึงจะขึ้นเดี๋ยวก่อนนะ แบบนี้ถึงจะขึ้น ใช่มันหมุนมันหน้าแบบนี้ก่อนครับ เขาเรียกว่านี่คือกล้องหน้ากล้องหลังตั้งไม่ได้ ถ้าอย่างนี้เราก็สามารถเวลากดอย่างนี้เราก็ถ่ายทำถ้ามันหมุนได้อย่างนี้นะคุณผู้ชมเห็นไหม มือผมหมุนปั๊บมันจะอยู่อย่างนี้นะครับ นี่อย่างนี้ครับมือผมหมุนยังไงอันนี้ดิ้นยังไงมันก็ มือถือไม่มือถือมันเขาไม่สะดุดนะครับ เวลาถ่ายทำวีโอก็ มันมีกิมมอนตรงนี้นะครับมันน่าจะเอา มันไม่มีแอปนะ ไม่มีแอป ไม่มีแอปไม่มีบลูทูธนะ แต่เจ้าถ่ายรูปนี่น่าจะมีบลูทูธอยู่นะผมไม่ได้ลองเล่นเพราะผมไม่ค่อยได้ใช้เขานะ สมมติผมจะไปใช้ กล้อง เซลฟี่ธรรมดานะคุณผู้ชม แต่เราถ้าจะเป็นให้เซลฟี่ธรรมดาก็ได้นะครับ แล้วก็ล็อกตัวนี้นะครับนี่ มันจะเป็นเซลฟี่ธรรมดานะครับ มันจะเป็นเซลฟี่ธรรมดานะครับ มันก็ใช้สองระบบนะครับ ถ้าระบบไอตัวมอเตอร์มันเสียหรือมอเตอร์แบตเตอรี่มันเสียนะครับ ก็ล็อกตัวนี้ครั้งนี้ได้นะครับ แต่ถามว่าเขาทนไหม ถ้าซื้อมาราคา700มันก็700มันก็แพงไปเนาะ ทำไมเซลฟี่ธรรมดานี่มันราคาสมัยนี้ถูกแล้วครับสมัยก่อนผมยังซื้อ350ไม่เซลฟี่ธรรมดานะแต่สมัยนี้ก็เต็มที่ในลักษณะก็250เนี่ยก็ได้อย่างหรูแล้วครับ อันนี้ถือว่า แพงไปเนาะ700นะแพงไปนี่ครับแพงไป น่าจะอยู่ที่ประมาณสัก ผมให้เต็มที่สมัยนี้นะผมซื้อมาเป็นปีแล้วมันไม่ค่อยได้ใช้ เต็มที่400เนี่ยน่าซื้ออยู่ ถึงจะเสียหรือเขาเสียใช้ไปปีเดียวเสียก็คุ้ม เอาก็ถือว่ามาเล่าสู่กันฟังนะครับคุณผู้ชม แล้วก็ยังจะมีรีวิวนี่อีกนะครับในขาตั้งกล้องแบบ gimbal เนี่ยฮะอันนี้อีกอย่างนะครับ มันคล้ายๆตัวนี้แหละครับนี่คล้ายๆตัวนี้แหละไอ้ตัวนี้มันจะจับใบหน้า อันนี้มันต้องไม่ใช่จับใบหน้า เราใช้มือหมุน <laughs> อันนี้มันใช้มือหมุน เราเปิดเราใช้มือหมุนอย่างนี้ <laughs> นี่ไม่ใช่จับใบหน้านะเออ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 อย่างนี้เราก็เอามือหมุนเอาเนาะอันนี้มือหมุนเอา หมุนเอา แต่เจ้าตัวนี้มันจะหมุนหมุนตามเราครับหน้าเราไปไหนเดินเราไปเดินไปไหนมันจะหมุนตามเราอันนี้หมุนเขาว่าไงอ่ะเขาเขียนว่าไงเขียนว่านี่160องศาเนี่ย <laughs> คลิปนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเอา10 นาทีแล้วคุณผู้ชมลาไปก่อนสวัสดีครับ